สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดารา พบกันอีกเช่นเคยกับเวลาแบบนี้ทุกวันนะคะ เช่นเคยสำหรับข่าวสาร ความเคลื่อนไหวของคนในแวดวงบันเทิง วันนี้จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของนางเอกสาวมินพีชญา ได้ฤกษ์เปิดหน้าแฟนสาวไฮโซเคเควินแล้วอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆกดไลค์และปาหัวใจให้ถล่มทลายกันเลยทีเดียว หลังนางเอกสาวมินพีชญา ได้ฤกษ์เปิดหน้าแฟนหนุ่มไฮโซอย่างหนุ่มเควินสักที หลังซุ่มคบกันมานาน และสาวมินลงรูปคู่ทีไรก็ต้องปิดหน้าปิดตาหวานใจไว้ตลอด เรียกว่าจากภาพที่เห็นหนุ่มเควินนั้น หล่อเหลาเอาการเหมาะสมกับสาวมินอย่างกับกิ่งทองใบหยกเลยทีเดียว ความรักในครั้งนี้สาวมินเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าพัฒนาจากความเป็นเพื่อนกันมาก่อน และตั้งแต่ก้าวข้าม friend zone มาความรักก็เข้ากันได้ดีและ happy มากๆ ส่วนเรื่องสละโสดนั้นยังไม่มี plan ยังไม่ได้มองไกลกันขนาดนั้นสำหรับเค เควิน ตีระวัฒนานนท์หรือเควินหนุ่มหล่อแฟนหนุ่มของสาวมินพีชญา ปัจจุบันอายุ 34 ปี จบการศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ปัจจุบันเป็นนักธุรกิจ